Teletubbies เป็นรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ดูผิวเผินแล้วเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันจะเป็นยังไงหากเรื่องราวที่เราได้เคยดูเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องราวของใครบางคนที่อยู่เบื้องหลัง และในวันนี้ผมก็จะพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่ทำให้เรามอง Teletubbies ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Slendy Teletubbies เนี่ยมันเป็นซีรีส์เกมสยองขวัญที่พัฒนาโดย เซ โอ Work โดย Slendy Teletubbies เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Slenderman ซึ่งก็เป็นหนึ่งตำนานของ Creepypasta ในสมัยนั้น โดยตัวเกมเนี่ยก็จะให้เราสวมบทบาทเป็น The Guardian ที่จะคอยเก็บ Tubby Custard ให้ครบ สิบ ชิ้น และเกมนี้เนี่ยมันมีให้เราเลือกเวลาเล่นอยู่สามเวลาก็คือกลางวัน ช่วงเย็น และกลางคืน ซึ่งเงื่อนไขในการชนะเกมนี้มันก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เราเก็บ Tubby Custard ให้ครบ สิบ ชิ้นเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะในเวลาเดียวกันเราก็ต้องหนีจาก Teletubby ตัวหนึ่งนั่นคือทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้วิงกี้เนี่ยเป็น Teletubby ตัวสีม่วง ซึ่งหน้าตาของเขาในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่อะไรกันที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ คำตอบทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในภาคสามนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเฉลยเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Teletubby เหล่านี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครับผมเย็นเองก็มาอยู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษเรื่อง jump scare ที่มันใส่แบบเยอะไปหน่อยก็เถอะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของ Slendy Teletubbies เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอย่างแน่นอน แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาทำอย่างนิดหน่อยเพราะว่ารายละเอียดก็น่าจะเยอะประมาณหนึ่งเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน Adios.